เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ เราก็อยู่กับปืนหน้าไม้นะครับผมเนาะ วันนี้เราจะเล่นหน้าไม้กับมีดใหม่นะครับผมเนาะซึ่งT77เราจะไม่เล่นนะครับเราจะไม่เล่นเราจะเล่นเป็นหน้าไม้ แล้วก็เล่นเป็นมีดใหม่นะครับผมเนาะ แล้วก็ห้องเนี้ยมันเป็นห้องกลแต่เราจะเล่นแค่2อาวุธนี้เท่านั้นนะครับผมเนาะหลายคนจะถามว่าเอาพี่ถ้ามึงอยากเล่นพกกับมีดมึงไปสร้างห้องเองวะมึงจะมาเล่นอะไรอย่างนี้คือไอ้จริงๆเราก็อยากสร้างห้องเองนะแต่ว่าสร้างแล้วมันไม่มีใครเล่น <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครเล่นชิบหาย ก็เลยต้องมาหาห้องอย่างเงี้ยแหละ เนาะโอเคครับผมเนาะเดี๋ยวเราเอาเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับผมเนาะใครที่ได้รับชมการรีวิวซีรีส์ Battle Pass ตัวใหม่ไปแล้วก็สามารถบอกได้นะครับว่าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมแจ้งได้เลยนะครับผมเนาะสามารถ เมนด้านล่างใต้คลิปนั่นแหละที่คลิปนั้นได้เลยแบบ ผมมองว่ามันไม่ควรมันอย่างนี้มันน่าจะปรับปรุงมันน่าจะอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็เม้นบอกได้นะครับผมเนาะ เอาละไปเล่นเกมด้วยกันดีกว่า เดี๋ยวเวลามัน1 นาทีกว่าละไป โอเคเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมอยู่กับด่าน Deathmatch ของเรานี่ปืนหน้าไม้ รู้จักไหมปืนหน้าไม้ของเรา หน้าไม้หน้าไม้ เรียบร้อย หน้าไม้เรามี7 นัดนะครับยิงเร็วมาก แล้วด้วยความที่มันเร็วก็ต้องระวังนะอันนี้ดาบ มัวแต่ถ่ายรูปก็เลยไม่ทันได้ยิงเนาะ ต้องระวังต้องระวัง กระสุนเราน้อยครับ ต้องกะแบบดีๆแล้วยิงอ่ะ แบบนี้แหละแบบนี้แหละ ค่อยๆยิงต้องค่อยๆยิง เดี๋ยววะ เรียบร้อย เรียบร้อย มีตัวนี้ก็ แรงอยู่นะไม่ใช่ไม่แรง damage แรงมาก คลิกซ้ายก็เจ็บหนักครับ ถ้าเลือดร้อยก็ทีเดียวแตกอ่ะ โอเคตายไป มีดสิครับ <laughs> ทิ้งไปทิ้งไป อุ้ยโอ้โหเต็มหน้ากูเลยถ้าผมควักมีดทันนะมึงเฮ้ยเรียบร้อย จะถือหน้าไม้ต้องระวังหน่อยตัวเรามันเดินช้าถ้าถือหน้าไม้นะ คำเลยแตกแล้ว โดน เอาระเบิดไป เอ๊ไม่ทัน กระสุนละ2นัดสุดท้าย โอเคโอ้ยระเบิด <laughs> เรียบร้อยแตก มีดไปสิอีหนู โอ้ยมีดนี้ น่าสนใจอยู่นะ โอ้โหไม่ทันแรงนะครับ ถ้าไม่เจอไอ้พวกถึกๆนะทีเดียวก็แตกได้เลย ทีเดียวแตกได้เลย <laughs> ยิงไม่โดน ข้างบนอะเรียบร้อยเรียบร้อย4ตัวรวด แตกไปครับ แต่นัดสุดท้ายเฮ้ยชีระเบิดใครวะ เพื่อนใช่ไหมไม่ใช่ ของเพื่อนนะไม่ใช่ของเขานะ ร้อย เรียบร้อยแตกครับ คลิกขวาพี่ก็สอนจังหวะอีหนูอ้าว มาอยู่เกมที่2ครับผม ฉันยิงไม่โดน ตาย เกมที่2ก็จะจบเกมแล้วอะ แตกไปสิหนู แต่ยิงโดนชิบหาย ใครยิงหัวเพื่อน หาต้องนาน เหลือนัดนึง เรียบร้อย แตกไป อันนี้สุดท้าย เรียบร้อย มาต่อเกมที่2หน้าไม้กับมีดเหมือนเดิม แตกไปตีหนู ใครวะ อุ้ย ถ้ายิงไกลเกินก็ นัดเดียวไม่ตายนะถ้ายิงไกลเกินของเรา แตก โอ้โหเยอะ โอ้โหแบตคิวเลยวะ หลบดีรอเหี้ยอะไรล่ะ ฟันไม่โดนก็ยิงมัน โอ้โหเฮ้ย ตายไปสิหนู อุ้มไม่ทัน <laughs> ติดกำแพงไปสิหนู อุ้ย ดีนะเพื่อนช่วยไว้ ยิงไม่ถูกเลยวะ อุ้ย มันยิงยากมากอะ กว่าจะรอเขาโผล่มา กระสุนหมดว่ะ ดากระสุนมีแค่7 นัดเอง โดน3 นัดกว่าจะโดนนะเพื่อน อุ้ย เอาฐานน้ำเงินไม่ได้เลย <laughs> น้ำเงินเขาเล่นสไนนะ โอ้โหเชี่ยไม่ทัน ได้ตัวเดียวชิบหาย ขอแค่เล็งโดนนะก็ไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้โหเหี้ยเอ้า
Helmet protection. Chain stopper.
อะไรล่ะตัวเอง
Chain slugger. Chain slugger. Chain slugger. Chain slugger.
เอาปลา เอาปลาเอาปลาอย่าแตกอะไร
Chain slugger.
ตัวเองไปไหนแหมวิ่งหน้าตั้งไม่สนใจผมเลยตัวเอง อุ๊ย